โอ้ย
โทษครับโทษทีครับ
ขับรถอะไรเนี่ย
เอ เอฟ สองครับเออ ขอโทษครับ
แล้วรู้ไหมผมขับรถอะไร
ไม่รู้ครับรถอะไรครับเนี่ย
ลงมาดูเดี๋ยวลงมาดูเดี๋ยว
ไม่ลงได้ไหมครับ
ลงมาดูเร็วลงมาดูดิมาดูก่อนมาดูก่อนลงมาดูก่อน ลงมาดูก่อนเร็ว เห็นไหมว่ารถอะไรเนี่ย
สวัสดีครับ แอตตันหรือเปล่าครับ
ใช่แต่กี้ที่ผมชนเนี่ยฝากระโปรงเปิดเลย
โคตรเท่เลยครับ
<laughs> ไม่ผมชนตูดคุณตะกี้เนี่ยฝากระโปรงไปเลยเนี่ย
เอาเอาค่าซ่อมไหมครับเอาค่าซ่อมไหม
เอาครับเอาเอาเอาสิเอาสิ
<laughs>
เอาอยู่แล้วเอ่อหนึ่งสามเก้าหกครับ
ก็ป่าอะไรครับ
ขอบคุณครับสุดหล่ออุ้ยเฮียมึงรวยจังอ่ะ
ไม่เป็นไรครับ
อุ้ยเฮียไปไหนเนี่ยไปด้วยได้ปะพอมีสักแสนไหมอะ
ไปไปทำงานครับไปทำงาน
เจอกันหนุ่มเจอกัน
ครับขับรถดีๆครับ
ครับผมขับรถดีๆเหมือนกัน ไอ้เฮียคนที่นี่ไม่ใจดีจังวะ โคตรใจดีเลยตัด ไอ้แบนเหรอแป๊บนึง ขอไปถึงเป้าหมายก่อนปวดฉี่ด้วยเนี่ย ตอนนี้ผมเจ็บปากอะเป็นสิวที่ปากเลยอะตรงปากเลยไม่ใช่สิวเนี่ยเหมือนกัดปากเลยแม่งปากบวมเลยอะ เจ็บปากมากเลยน่ะ พอพอเป็นเพราะไปใส่ฟันมาแน่นอนเลยครับ ไม่ใช่ร้อนในครับมันไม่ได้อยู่ในมันไม่ได้อยู่ในปากมันอยู่นอกปากเลยมันอยู่ตรงปากอะ ตรงที่เราพูดอะตรงที่เราเอามือชี้ได้เออมันก็เอาชี้ได้ปะวะไอ้เหี้ย มันมันมันไม่ใช่ร้อนในถ้าร้อนในมันต้องอยู่ข้างในแต่เนี่ยคือร้อนนอก เออร้อนนอกใช่ร้อนนอกร้อนนอกมันคือร้อนนอก ไหนวะ นี่คืออะไรอะ Random Quest เหรอ อ๋ออยู่นู่น เจ็ดโคตรคูลโคตรคูลโคตรเท่ อันนี้คืออะไรอ่ะเราโหวตได้กี่โหวตอ่ะ โอ้ผมปวดเยี่ยวไปนึง หนึ่งโหวต โหวตยังไงก่อน โหวตยังไงอะ โหวตยังไงวะ แป๊บนึงนะสี่ร้อยโหวตเหรอ เลนไลน์ อุ้ย เฮีย เจ เค นี้ก็เยอะนะ อุ้ย เจ เค สี่ร้อยเฮีย อุ้ยเอาดี อุ้ยอันนี้ห้าร้อยเซริวไอ้สัตว์ เฮียเต็งแชมป์ ไหนดูดิถ้าคนโหวตเยอะแสดงว่าไอ้นี่ โหวตแล้วมันจะได้อะไรได้เงินปะ เอ็น ที อาร์ นี่น่าจะห้าร้อย ร้อยดูไว้นี่น่าจะถล่มทลาย สองพัน ไม่อันนี้ยูยูวะเนี่ย โอเวอร์นี่น่าจะเป็นล้าน อุ้ยเฮีย ศาสตร์เป็นหมื่น อุ้ยมึงเอาดี โอ้โหเต็งแชมป์ไอ้เหี้ยสี่หมื่น บ้าจัด กากีนังนี่น่าจะไม่ธรรมดาน่าจะเป็นหมื่นถ้าผมเดา เจ็ดร้อย ไหน ดูนี่หน่อยสิเอซอุ้ยเฮีย ยูสิบเก้า สิบสาม แวร์อยู่ไหนวะ เดี๋ยวดูก่อน เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ด เจ็ด เจ็ดเก้าเจ็ดสองเจ็ด เออเดี๋ยวนี้ไม่เห็นไอ้เฮียแวน stream เลยนะติดหญิงจนไม่ stream เลยหรือเปล่าวะ อ๋อในค่ายฟ้าเหรออ๋อย้ายแล้วเหรอ อ๋อ โอเค เฮ้ยโทรหาไอแวนให้หน่อยดิไอแวนหาย มีใครเบอร์มันปะ
ได้ครับ
โทรหาไอแวนให้หน่อย
โหลไอ้แวน ลงมารอมึงแลนเขียวอะ เออ